อร่อยเฉย งง สวัสดีครับ ผมเป็ดนะครับ และนี่ก็คือ pedpedtv ก็ทุกคนครับ ผมไม่เห็นคลิปนี้มา นี่ นี่ครับ เขาเอาชีสมาย่างนะ แล้วก็เสียบไม้เห็นไหม เขาบอกว่าเป็น MOZZARELLA ชีส ก็ดูน่าสนใจมาก ซึ่งช่วงนี้ผมกำลังทำคลิปเกี่ยวกับชีสอยู่นะครับ ก็ไปซื้อของมาปุ๊บก็เจอของที่แบบใช้ทำชีสอันนี้ด้วย ก็ซื้อมาเลย อ่า ที่จะใช้ก็นี่มีอันนี้ชีสในเซเว่นเป็น MOZZARELLA ชีสแบบแท่ง แล้วก็อันนี้ MOZZARELLA ชีสนะครับ แบบเป็นก้อนๆนะ แล้วก็ชีสนี้ฮาลูมิชีสเป็นสูตรไซปรัส นี่ไซปรัสก็คือประเทศทางใต้ของยุโรปนะครับ อยู่ตรงนี้ เพราะเป็นชีสแถบเมดิเตอร์เรเนียน ก็คือแถวนั้นอากาศจะไม่ได้เย็นมาก เพราะฉะนั้นชีสอันเนี้ยมันก็จะไม่ละลายในความร้อน ก็คือเหมาะจะเอามาย่างมาทำอะไรเงี้ยนั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราทำเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเราหั่นชีสกันก่อน มา ก็เอาชีสออกมาจากซองครับ นี่เป็น MOZZARELLA ชีสนะ อันนี้เป็นแบบ ก้อนๆ ก็หั่นเป็นแท่งเหลี่ยมๆครับ นี่ แล้วก็เอาไม้มาเสียบ ปั๊บ เสียบเข้าไป โอ้โห นี่ น่ากินนะ น่ากิน อีกอันหนึ่งก็เอาไม้มาเสียบเหมือนกันครับ ไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละ ก็เสียบไป เหลืออีกสองอันผมเก็บไว้นะครับ ก็ใช้แค่สองอันก่อน เดี๋ยวจะอ้วนไปกว่านี้ <laughs> ต่อมาฮาลูมิชีสครับ เหมือนกันครับ หั่น ผมก็ใช้สองชิ้นเหมือนกัน นี่ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นมาเสียบ โอ้โห คล้ายๆเต้าหู้เหมือนกันนะ เต้าหู้แบบขาวๆอะไรอย่างนี้ ตามด้วยชีส stick ครับ อันนี้ซื้อในเซเว่น อันนี้แบบนุ่มนิ่มมาก ต่างจากสองอันก่อนหน้า แต่สีก็ออกขาวๆนะ เออ มาครับ ต่อมาตั้งไฟ ปั๊บ ใส่ชีสเข้าไปครับ อันนี้ก็เหมือนทอดนะ แต่ว่าไม่มีน้ำมันก็กลายเป็นย่างไป นี่ ย่างชีสครับ ย่างชีส อ่า ใส่เข้าไปทุกชิ้นก่อนนะครับ ปั๊บ แล้วก็ค่อยๆพลิกไป จับ จับ นี่ โอ้โห สุดท้ายแล้วต้องเอาออกครับ เพราะว่า ชีสมันยืดติดกัน เดี๋ยวจะไม่เป็นแท่ง <laughs> ชีสละลายแล้วมันยืดติดกัน ก็แบบขยายพื้นที่หน่อย แล้วก็ปิ้งไปปิ้งมามันละลายครับ ไม้มันหลุดก็เลย ไม่รู้ทำไง เอาออกมาก่อนครับ เนี่ยละลายเยิ้มเลย โอ้โห ก็เอาออกมาก่อนสองอัน นี่ ความเละเทะก็ประมาณนี้ครับ ปั๊บ เหนียว <laughs> ก็ปิ้งฮาลูมิชีสไว้ก่อน นี่ น่ากินนะครับ โอ้โห ความเกรียมนี้มัน ก็ระหว่างนี้ผม ไปเอาทัพพีมากดครับ มันมันไหม้นะเออแต่ก็นิดหน่อยไม่เป็นไร ผมพยายามจะเอาทัพพีกดให้มันแบนๆเหมือนในคลิปนั้นนะครับแต่ปรากฏว่าฮารุมิชีสอ่ะมันแข็งครับมันกดแล้วมันไม่ละลายเลยอ่ะเออ ก็เลยแบบกลายเป็นแท่งเหลี่ยมๆอย่างนี้ไปนะ ก็คือไม่เหมือนในต้นฉบับนะครับต้นฉบับเขาจะนุ่มๆอันนี้ก็แข็งๆอ่ะฮารุมิชีสเสร็จแล้วก็ตามด้วย MOZZARELLA ชีสครับอันนี้ก็นุ่มเกินไป เออนุ่มจนละลายเลยครับ ก็ พอตั้งทิ้งไว้ข้างนอกใช่ไหมมันก็จะแข็งผมก็เอามาปิ้งอีกรอบหนึ่ง แล้วทีนี้ก็มีมีทัพพีคอยแบบ ปัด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 นี่ แหมส่วนที่ไม่ไหม้ก็น่ากินนะ น้ำตาลเกรียมๆนี่เทคนิคที่ผมใช้ก็คือ ติดให้มันติดกับข้างกระทะเห็นไหมข้างกระทะมันเหลี่ยมๆใช่ไหมก็แปะแปะไปเผื่อมันจะคงตัวปรากฏว่า ไม่เลย ไม่คงตัวเลย นั่นแหละสุดท้ายก็เอาออกมาครับมันมันเหลวเละไปหมดเลยนี่มีน้ำมันไหลเยิ้มอะไรมาเห็นไหม ก็เอาออกไปพักให้มันแข็งอีกรอบนึงครับแล้วก็เอามาปิ้งอีกทีหนึ่งเออผมอยากจะให้ตรงแบบขอบขอบอ่ะจากตอนแรกมันขาวใช่ไหมผมอยากให้มันเกรียมๆอย่างเงี้ยเออ อยากจะให้มันเกรียมเหมือนแบบต้นฉบับนิดนึงนะแต่ก็ไม่เหมือนแต่ก็พอได้นี่ ตามด้วย MOZZARELLA ชีสแท่งจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ครับนี่อันนี้แบบขาวนุ่มนิ่ม ก็ปิ้งไปครับมันก็โหอันนี้แบบละลายติดมากละลายง่ายมาก ดูนุ่มนิ่มจัดๆมาก็ ไปไปมาๆไปโดนน้ำมันที่มันออกมาจาก MOZZARELLA ชีสก่อนหน้านะมันก็เหมือนเหมือนทอดชีสอะไรเงี้ยเออ ดูดิ ก็เขี่ยไปเขี่ยมานะครับปั๊บแล้วก็ทอดไปทอดมานี่มันกรอบโอ้โหกรอบเหลืองแบบน่ากินมากอ่ะนี่ เสร็จแล้วครับ อ่าจากนั้นก็เอามาวางใส่จานนะปั๊บปั๊บโอ้โหน่ากิน แล้วก็ราดนมข้นหวานครับ นี่โอ้โห ว้าวนี่ ก็ถือเป็นอันเสร็จครับ อ่ามาแล้วนะครับนี่อันนี้คือ MOZZARELLA cheese stick จากเซเว่นนะครับแล้วก็อันนี้ MOZZARELLA cheese block แล้วก็อันนี้ฮารุมิชีสเป็นชีสที่เอาไว้ย่างก็คือมันจะไม่ละลายนั่นเองคือที่มันไม่ละลายเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดจำที่ผมทำชีสได้นะครับไอ้ขั้นสุดท้ายมันจะมีแบบไปต้มในเวใช่ไหมไอเนี้ยฮารุมิชีสเนี่ยต้มในเวนานมากประมาณชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยครับแล้วจากนั้นก็เก็บใส่ตู้เย็นเลยไม่ต้องบ่มไม่ต้องอะไรนะครับถือว่าน่าสนใจ มาเดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ก่อนละกัน ชีส stick อ่าลองกินดู ผมว่ามันน่าจะกรอบๆเค็มๆนะ แล้วก็นี้ราดนมข้นหวานเข้าไป ไม่รู้จะเป็นยังไง มาลองกิน อืม เค็ม ก็เป็นรสชีสนะครับ เป็นรสชีสแบบหนักมาก อืม อืม คือถ้าเกิดมันจะเข้ากันก็ไม่แปลกครับ เพราะว่านมข้นหวานเนี่ย มันก็คือนมใช่ไหม ส่วนชีสก็คือนมเหมือนกัน ก็อันแรกผมว่ายังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ มันมีความแบบเค็มๆ นำๆ สูงๆครับ เดี๋ยวลองนี้เลย MOZZARELLA cheese อืม อันนี้มันเย็นแล้วอ่ะ มันก็เลยไม่ยืดนะ ผมว่ามันคล้ายๆไข่ปลาหมึก เห็นรูปร่างเรานึกถึงใช่ไหม ไข่ปลาหมึก เหมือนไข่ปลาหมึกอันนั้นอ่ะ อืม แข็งๆอ่ะ ไตๆอ่ะ ผมอยากเพิ่มนมข้นหวานเพิ่มอีกนิดนึงนะ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยถึงใจ แข็งมาก ผมว่าไม่ค่อยอร่อยนะ อืม เค็มกับหวานมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ อ่ะ สุดท้ายมาลองฮารุมิชีสนะครับ อันนี้ผมว่าไม่น่าจะอร่อย อื้อหือ โห ข้างนอกกรอบมากอ่ะ อาจจะไม่กรอบมากขนาดนั้นแต่กรอบ ส่วนข้างในนี่เค็มแบบเค็มปี๋เลยครับ โอ้โห เป็นโรคไตได้ ไม่เหมาะกับนมข้นหวาน สุดๆ โอ้โห มันเค็มจัดเลยอ่ะ เค็มเกินไปอ่ะ ผมกินหมดไม่ได้นะ กินหมดไม่ไหวครับ อื้อหือ เค็มเป็นเกลือเลยครับ ฮารุมิชีส โอ้ กินหมดไม่ได้ ไม่ไหว ผมกินอันนี้แล้วกัน คือ MOZZARELLA cheese เนี่ย ค่อนข้างเป็นชีสที่รสอ่อนที่สุดในชีสต่างๆนะครับ เพราะมันจะยืดใช่ไหม แล้วมันก็ใช้เวลาบ่มน้อย ยิ่งบ่มนานอ่ะ รสชาติจะยิ่งเข้มข้น อย่างเงี้ยรสไม่จัดมากครับ แต่ก็มีความเค็ม แต่ว่าฮารุมิชีสอะเค็มแบบ ก็ผมขอสรุปว่าผมยังไม่เจอสูตรของเขานะครับ คือมันยังไม่อร่อยอ่ะ ต้องไปกินที่เกาหลีแหละ หรือว่า <laughs> เดี๋ยวขอลองอีกที ก็ยังเหลืออีกสองแท่งนะครับ มีสองอย่างนะ ก็คือไฟอ่อนมาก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 ๆกับไฟแรงมากๆ เดี๋ยวผมจะลองแท่งละแบบละกัน อ่า โอเค เริ่มเลย ก็ตั้งไฟครับ นี่ผมใช้ไฟอ่อนนะ อันนี้ไฟอ่อนก่อน ลองดูว่าแบบไม่อยากให้มันเสียรูปมากครับ มันจะเป็นยังไงเนอะเออ ปรากฏว่ามันก็ค่อยๆละลายนะ อันนี้ทำง่ายมากเลย ค่อยๆละลายแล้วก็ใช้ไม้พายแบบตบๆให้มันได้รูปทรงที่ต้องการนะ ก็เสร็จแล้ว อ่า ตามด้วยไฟแรงครับ อันนี้นี่ โอ้โห เรียกว่าต้องรีบพลิก แป๊บๆละลาย แป๊บๆละลายนะ ผมก็แบบพลิกรัวๆเลยครับ เดี๋ยวพลิก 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 นี่ ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ อ่า อันนี้คือไม่ได้เร่งความเร็วแล้วนะครับ แป๊บเดียวพลิก แป๊บเดียวพลิกจริงๆ ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ โอ้โห พลิกจนร้อนครับ มือ มือมันร้อนไม่ไหวครับ ก็เลยไปหาถุงมือมาใส่นะ ช่วงที่ใส่ถุงมือเนี่ย ข้างล่างมันเกรียมๆนะ เห็นไหม โอ้โห ออกมาแบบน่ากินมากอ่ะ อืม อีกด้านหนึ่งไม่ได้อย่างนี้นะ ก็พลิกไปพลิกมาครับ ทำไปเรื่อยๆ อ่า ก็ปิ้งไปนิดนึงก็เสร็จครับ นี่ครับ โอ้โห เอ้ยผมว่าอันนี้ใกล้เคียงนะ นี่ อันนี้คือไฟแรง แต่ว่าตรงที่ไม่ไหม้มันไม่ได้ไหม้เป็นขาวดำอย่างนั้นอ่ะ มันไหม้เป็นเหลืองๆ เดี๋ยวขอลองกินเปล่าๆก่อน ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบเหลวๆแหละนะ อืม อ่ะ อันนี้เหมือนชีสบนพิซซ่า เหมือนกินพิซซ่า อันนี้ย่างไฟอ่อน อืม ไฟอ่อนมันจะร่วนกว่า ส่วนไฟแรงอ่ะจะยืดๆเหมือนบนพิซซ่าเลย ต่อมาครับนมข้นหวาน จัดไป ใส่เยอะๆหน่อยนะ จะได้เห็นความแตกต่าง อู้ อ่ะ กินครับ อืม โอ้ แบบไฟแรงอร่อยเฉย อืม ไอ้ตรงนี้มันไหม้ครับ มันจะกรอบๆเนอะ อืม อร่อยเฉย งง มาดูแบบไฟอ่อน ไฟอ่อนก็ดีนะ แต่ว่ามันจะฝาดฝาดกว่า ไฟแรงอร่อยกว่า หืม งงเลย เกือบจะไม่ได้กินของอร่อยแล้วนะครับ สรุปว่าใช้มอซซาเรลลาชีสนั่นแหละ แต่ว่าเปิดกระทะให้ไฟมันแรงๆนะครับ แล้วก็พลิกเร็วๆ แล้วก็ไม่เหมือนของเกาหลีด้วย ผมว่าเนี่ยต้องไปกินที่เกาหลีแล้วแหละ ถ้าเกิดอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ของหวาน จะบอกว่าตอนนี้ลดน้ำหนักอยู่ด้วยนะครับ ถ้าน้ำหนักไม่ลดเนี่ยก็เพราะอะไรงี้โทษได้ไหม โอ้ ก็สรุปนะครับ ก็คือปิ้งนิดเดียว อ่า ใช้ไฟแรงๆ แล้วก็ปิ้งให้มันกรอบๆ แล้วก็รีบพลิก รีบพลิก รีบพลิก กันมันละลายนะครับ วิธีการที่ผมใช้ก็คือไปแช่ช่องฟรีซมาก่อนด้วยนะ เออ แต่ก็ไม่ได้แช่นาน แช่เสร็จปุ๊บ แล้วก็เนี่ยเอามาตั้งปึ้ง ก็ทำตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ โอ้ ซีรีส์ชีสช่วงนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ มีประมาณสองคลิปนะ ดันมาทำช่วงลดน้ำหนักด้วยนี่ดิ อืม โอเค ยังไงก็ตามนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe มี Facebook YouTube ไอ จี TikTok นะ ไปกดติดตามได้ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย